วันนี้จะมาตัดหญ้ากันนะครับ ก็ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัดเครื่องก่อนนะครับ นี้เราก็ เครื่องตัดหญ้าอาจจะไปอยู่ในเฟรมกล้องนะครับโอเคนะครับ ครับ เก็บสายก่อนนะครับ สายน้ำ เออ อ่าโอ้ย นี่ครับก็ ตัดไป ถ้าใครไม่ชำนาญก็ ให้เอาตัดห่างๆต้นไม้ก็ได้นะครับ จะเป็นอันตรายนะครับ จับ ก็คือยกไปให้สูงกว่าพื้นประมาณสักสองนิ้วนะครับ สามนิ้วก็ได้แต่ว่ามันก็จะยาวไป แต่ถ้ามีหินก็ยกขึ้นสูงนะครับ อันตรายถึงตาแตกนะครับ จริงก็ ถ้าชำนาญมันก็ไม่มีปัญหานะครับ บริเวณที่เราตัดหญ้าบ่อยๆเราจะต้องเก็บไม้เศษไม้เศษไอะไรออกให้หมด อย่าให้มีบริเวณนั้นนะครับ คราวต่อไปก็จะตัดง่ายนะครับ จริงมันก็ไม่ยากหรอก คนไทยเก่ง ทำได้ทุกอย่างนะครับ โอเคมีแค่นี้ก็สับตะไคร้ทิ้ง อาจจะเร่งเครื่องแรงแล้วก็ สะบัดใส่ก็ใช้ได้ ครับตรงนี้อาจจะ ไม่ได้กล้องมองไม่เห็น ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับบางทีเราจะเก็บให้มันเสร็จไปพร้อมๆกันนะครับ เร่งเครื่องให้แรงเนื่องจากใบหญ้ามันใหญ่ หญ้าหนาหญ้ารกก็เร่งเครื่องแต่ถ้าเราตัดเบามันก็จะทำให้มันพันใบมีดนะครับ แต่ถ้าหญ้ามันน้อยหญ้ามันไม่ค่อยหนา หรือหญ้าไม่ยาวก็ ไม่ต้องเร่งเครื่องแรงนะครับเบาๆก็ขาดใช้ได้นะครับ กรณีถ้าหญ้ามันเยอะอ่ะ ถ้าเราไม่เร่งเครื่องมันจะพันใบมีดเรานะครับ ก็นะครับ อันนี้อยู่ ในมุมอีกมุมหนึ่งไม่ได้อยู่ในเฟรมกล้อง มีเทคนิคทุกคนนะครับ ในการตัดหญ้า นี่นะครับเดิน เข้าในป่านะครับตอนนี้ อาจจะไปกล้องมองไม่เห็นก็ขออภัยนะครับ ทำ ทำบรรยายเอานะครับ โอเคกลับออกมาแล้วครับ มีน่าจะมีเฮียปุ๊คนเดียวเนี่ยนะมั้งครับ ทำวิธี คอนเทนต์ตัดหญ้า ก็ เราก็จะทำหลากหลายอย่าง ให้ดู เพื่อท่านผู้ชม ทุกอาชีพ ให้ติดตามเฮียปุ๊นะครับ มีทุกอย่างทุกอาชีพที่เราจะได้นำเสนอ อาชีพ คือเราเป็นวิศวะบ้านนอก เราไม่ใช่ในเมืองครับวิศวะบ้านนอก ทำทุกอย่างสักกระเบือดันเรือรบ นะครับ ก็ นี่ สุดยอดครับฝีมือ อ่า ยากยาก แต่งเหมือนตัดผมนะครับตามร่องอะไรด้วยความชำนาญมืออาชีพนะครับ <laughs> ยอตัวเองไปงั้นแหละ ตอนนี้มีร่องน้ำนะครับ แต่งร่องน้ำ โอ้ ตัดเหมือนตัดผมเลยครับร่องน้ำ